ตอบคอมเมนต์ใต้คลิป โรคฉวยโอกาส ผู้รับชมพิมพ์มาบอกว่าสนใจค่ะ เพราะมันได้เกิดขึ้นกับตัวเองแล้ว แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่เลย เป็นกำลังใจให้กับท่านนี้นะคะ ฮงเข้าใจความรู้สึกตรงนี้ดีค่ะ แล้วฮงก็อยู่กับผู้รับบริการมากมาย ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มี สิบสอง อวัยวะที่เป็นทหารปกป้องภูมิคุ้มกัน แนะนำให้เข้าไปรับชม แล้วไปฟื้นฟูแต่ละอวัยวะด้วยคลิปที่สองที่ฮงปักหมุดเอาไว้นะคะ เป็นคลิปในการดูแลภูมิคุ้มกันทั้งหมด สี่สิบ ข้อด้วยกันค่ะ ฝากดูสองคลิปนี้นะคะ ถ้ารับชมแล้วพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้ด้วย แล้วลองปฏิบัติดูว่าอาการจะดีขึ้นไหม ถ้า สาม วัน เจ็ด วัน ปฏิบัติตามเป๊ะ ทุกอย่างดีขึ้น พิมพ์เม้มมาใต้คลิปให้ฮงด้วยนะคะ เพราะรู้ก่อนคือป้องกัน รู้ที่หลังคือรักษา ฮงพยาบาล